น้อง
อันนี้ร้อย
มาเด้อค่ะ มาซื้อเผิงซื้อมิม อันเท่าไหร่นะยี่สิบบาท
อันละยี่สิบ
น้ำไม่เอาเอาเอาขวดมันไปอันนี้น้ำด้วยไหมขวดนึง
ยี่สิบบาทบ่ไหมค่ะนี่เด้อ
น้ำมันขวดละร้อยจ้ะ
ซิมเดี๋ยวบ่นั่นนี่นั่นนั่น
ได้ค่ะซิมก่อนก็ได้จ้า
เอามาซิมมาซิม ซิมน้ำ
เอาน้ำมาใส่ขวดนึง
นี่บีเดี๋ยวบ่
นั่นนี่ได้มัน
เอาไปเจ้าขวดแล้วเอยเอาไปเจ้าแผงแล้วนะ
กินด้วย
อันนี้ร้อยเศร้าเหรอค่ะ
อร่อยอร่อยจ้าบางแนป้าพี่น้องมาเด้อ
อ๋ออันนี้ขวดนึง เรียกดูอันนี้ขวดนึง
ตลาดมหาชนะชัยดิฉันขออนุญาตชิมก่อนนะคะอ่ำ อืม
พี่ว่า
อืมอร่อย
เอามายืมเงินนี้มีตังค์เงินสดปะ
มี
อยากได้หอดปลา
เอานี้เอานี้ขวดนึง
อยากได้ปลาแต่ไม่รู้จะไปแช่ตรงไหน พี่จะไปเอาเป็ดบ้านเพื่อนพี่ให้ดอยอยู่
อันนี้ปลาอะไรครับ
เพื่อนพี่น้องใกล้บ้าน
ปลาหมูปลากด
ตัวบักย้ายนึง
ปลานางค่ะ
อันนั้นเป็น
ร้อยสี่สิบค่ะ
เนี่ยคะเราก็เหมาไปเกือบหมดนะคะเหลือแค่สองชิ้นไหมคะจะแถมไหมคะ
เอาน้ำไปด้วยขวดนึงเอาไปเอาไปแช่
ร้อยห้าสิบได้ว่าผมเอามาแล้วเนี่ย
อืม อ่าแต่บ้างคะ
เอาร้อยหกสิบจ้ะค่ะลดเก้าบาท
เออ
เหมาหมดนี่หมดเหมาหมดค่ะ
ร้อยหกสิบบาทจ้ะ
อ๋อ
ไม่เอาน้ำบ่เอาน้ำด้วย
ถามกดเท่าไหร่คะน้ำ
เอาน้ำไป
ขวดละร้อยเดียวจ้า
ผึ้ง ดูนะคะ
อันนี้ของแท้เลยใช่ไหม
จ้าของแท้อยู่ใน
นี่เหมาแม่ค้าหมดเลย
ที่บ้านไปหาเองจ้า
ทักทายค่ะทุกคนยโสธร ที่นี่สวัสดีค่ะ
อุ้ยอันนี้